เอ้า
อายุส่ำกันนี่แหละ
เพิ่นเสียแล้วบ่ค่ะ
อ๋อ
เพิ่นเสียแล้ว
เสียโดนแล้วบ่ค่ะ
เสียโดนแล้วครับ
ป๊าดฝันเห็นเนาะค่ะ
เพิ่นรถเพิ่นเกิดอุบัติเหตุนะครับ
อืม
อื ม
อายุส่ำกัน แต่ว่าเพิ่นมาเข้าฝันหลายปีแล้วดิ
อืม
ค่ะ
บ่บ่ฝันเห็นจักเที่ย
ที่เสียนี่นะฮะ
แม่นครับ
อืม
เพื่อนสนิทเราเนี่ยแหละครับ
เพื่อนสนิทสสมัยเรียนมานำกันครับ บวชเรียนมานำกัน
ครับ
นอนตากแดด
อืม
อ่า เพิ่นมาหานะครับในความฝันนี่
ครับ
เพิ่นบอกว่าเลขมึงซื้อเอาเด้อมันสิออกสี่หกแปดว่า
หือ มาบอกเป็นโตเลย
แม่น
เลข
มึงซื้อเอาว่าซั่น
อื
บอกเป็นตัวเลขนี่แหละอันจักสิ
ม
อ๋อ
แม่นบ่แม่น
มาโดนแล้วค่ะ มาบอกนี่
ฝันเมื่อไหร่ครับ
ฝันมื้อฝันเมื่อคืนนี่ครับ
เมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืน
ครับ
สี่หยังก่อนค่ะ
สี่หกแปด
ฝันเนาะ อันนี้ความฝัน
อืม
ครับ
ป๊าดฝันเป็นโต
บอกเป็นตัวเลขซ้ำนี่ แต่ในในความฝันน่ะก็คุยกันอยู่ว่า เอ้าเป็นจั่งใดมาจั่งใด
อืม
คือได้มาจั่งซี้นั่นเนาะ
อืม
เอ้ากูสิมาบอกมึงบ่ดีบ่ว่าซั่นก็เว้านำกันคราวหนึ่งผมก็เลยตื่นฝันบ่ยาวปานใด
เออ เออ
ผมก็ลุกขึ้นมานั่งคิดโอ้ยมันแปลกๆเลยฝันเห็นบางนี้ผู้เฒ่าบ่สำบายบ่โอ้ยคืออยากไปเบิ่งไปเบิ่งผู้เฒ่าอยู่ทางบ้านนะ
อืม
อืม
อันนี้หมู่ครับหมู่สมัยบวชเรียนมานำกัน
อืม
แต่แกเสียไปหลายปีแล้วล่ะ
อืม
ครับ
อ๋อ
คือ อืม เพิ่นอายุจักปีล่ะค่ะพ่อน้องพิมพ์
ก็ตัวผมนี่แหละครับ
ที่เพิ่งเสีย
สามสิบห้าปี
สามสิบห้าเอ้า
สามสิบห้าย่างสามสิบหก
ตรงกับเลขธูปตัวค่ะนี่
นั่นแหละครับนี่แหละ
อื
โอ้ ก็ถึงว่า
ม
ว่าที่ตรงกันใช่ไหมฮะ
แม่นครับ
โอ้ยสะพ่อพ่อน้องพิมพ์บ่ตรงกัน
อืม
อืม
ห้าสามสามเลขธูปเพิ่น
ครับผม
อายุสามสิบห้าย่างสามสิบหก
ครับ
อืม ผีเสี่ยวผีมาบอกเลข
ครับ เป็นเสี่ยวฮักกันเลยครับสมัย
เสี่ยวฮักกันเลย
เรียนมาคู่กัน
โอ
โอ
ผมบวชเรี้ยนอยู่วัดป่านะครับ
้
ศึกษาบวชเรียนธรรม
อื
ครับ
ม
บวชเรียนอยู่หันสามพรรษา
อืม
หลังจากเรียนจบก็แยกย้ายกัน เพิ่นก็เลยไปเรียนทางใดบ่แล้วมาเกิดอุบัติเหตุนี่ล่ะ
อื
ตาย
ม
เพิ่นมาบอกเป็นโตเลยแม่นบ่
แม่น บอกนี่แหละครับสี่หกแปด
อืม บ่ได้แปลยากตัวแต่ก็อย่าลืมอายุเพิ่นเด้อเนาะค่ะ
คนหัวลุกเลย
สามสิบห้าย่างสามสิบหก
อืม อืม
ครับ
อืม
นี่แหละผมผมก็เลยเห็นเลขคือผมเอ้าก็อีตรงนะครับเจ
เลขธูปห้าสาม
อืม
บ่ฝันเห็นโดนแล้วดิ
สาม
ครับ
บ่ฝันเห็นโดนแล้วหลายปีมาแล้วเนาะ
ครับผม
แต่ว่าพอน้องพิมพ์ฝันเป็นโตเราก็เน้นสี่หกแปดนี่เนาะ
คือต่องวดใช่ไหม
ครับ
ต่องวด
ครับพ่อน้องพีม
แม่นครับ แม่นครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับผม
อืม
ส่วนตัวผมเองนี่บ่ฝันเห็นหลายปีแล้วเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
ลองลองลองพิจารณาเบิ่งครับ ทุกๆครั้งนี่คันฝันเห็นเป็นตัวนี่อาจสิมีขึ้นมีลงอย่างละแต้มอยู่เด้อคืออย่างเห็นบ่ที่ผ่านมามื้อนึงเนาะ
แม่นบ่
อืม
ที่ว่าเหยียบตะปู
อืม
คันซื้อขึ้นซื้อลงอย่างละแต้มครับ
อืม ก็ทกขึ้นน่ะดิ
เออจังว่าครับทกขาขึ้นแหม
อืม
เออ
โอ้ยผมน่ะแปลความฝันบ่เป็น
เออ กระซือเนาะ ผู้ฟังกระซือคือกันไหม
อืม
นิดแต้มเดียวพี่น้องครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เอฟ ซี ช่วยแปล
เออเอฟซีช่วยแปลเอาครับผม
ครับซอยให้เอฟซี ซอยแปลเบิ่งครับแต่ว่าฝันแม่นอยู่ดิเพิ่น
อืม
ฝันแม่นอยู่ค่ะ
ก็ยังยังมาย้ำให้อีกความว่า
อืม
ขายกุ้งนี่ย้านบ่คักใจครับพี่น้อง
ตามปู่ปงด้วยจ้า
อืม อืมไม่ใช่แล้ว
โอเคเดี๋ยวตามให้นะครับปู่ปง
ครับลองพิจารณาเบิ่งเด้อ
ปูปง
ผีแขนขาด
เลขช้างหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะว่าเลขช้างหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
สร้างโอ้เพิ่นมีทำนายฝันเลขสร้าง
เออเพิ่นมีทำนายฝันกับหนึ่งสามห้าสามเก้าสามมาทันว่าเอาอันเลข
ว่า
อืม
สร้างเนาะครับเนาะ
อืมเลขสร้าง
อันนี้ต่อด้วยคลิปพ่อน้องพิมพ์ฝันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
ครับรวมมิตรเลยครับวันนี้
อ่าร่วมมิตรเลยครับ
เออ
ครับ
ลงใน
ขออายุตอน
มีคลิปสั้นอยู่
ครับ
ที่ตายด้วยจ้า
เออแม่นแม่นอายุตอนที่ตายน่ะ
เอฟ ซีขอมาฮะ
เอออ่ะตาย
อันหมู่เจ้าแหม
ตายกี่ปีแล้วครับ
ตายตอนอายุเจ็ดปี
สิบเก้าย่างยี่สิบครับ
ตอนเพิ่นตายแม่นบ่ ว้ายตรง
สิบเก้าย่าง
สิบเก้าเต็ม
กันกับเลขแม่น้องพิมพ์
อ้าวบาทนี่เลขกันสิบเก้าเลขสร้างออกลูก
เนาะแม่ ค่ะ
เออ
เอามันมีอยู่บ่ครับเลขสามของ
สิบเก้า
เอากับ
เอา
เก้าหนึ่ง
แม่น้องพิมพ์เด้
เก้าหนึ่งกันเด้หนึ่งเก้าเนี่ย
เก้า
หนึ่ง
เอา
หนึ่ง
เก้าแปด
ขาออกมาหนึ่งเก้าเนี่ย
เก้าหนึ่งแปด
โอ้แม่น
อืม
โอ้ ตรงกันกับแม่น้องพิมพ์
สิบเก้าย่างยี่สิบนะครับอายุตอนที่เสียใช่ไหมฮะ
แม่นแม่นครับ
อืม
ตรงกันกับเลขแม่น้องพิมพ์เพราะว่าแม่น้องพิมพ์ฝันเห็นช้างออกลูก
เออ
เพิ่นตีเป็นหนึ่งเก้าแปดกับหนึ่งเก้าศูนย์
เออ เอาเอาเป็นหนึ่งเก้านี่ละไป
อืม
อืม
หนึ่งเก้าเนาะ
หนึ่งเก้า
ย่างยี่สิบเด้พอไว้ใส่
อืม อ่ะย่างยี่สิบอีกบ่เอาย่างบ่คือปิ้งเนาะคันว่า
แม่นเพิ่นย่างเด้
เอฟ ซี ครับ
ย่าง
ครับ
มันกำกวางเด้
เออกำกวมติอ่ะ
กำกวงนี่
อืมสิบเก้าเต็มกับบ่แม่นแต่สิเข้ายี่สิบจังซี่นะ
เอ้า หนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าศูนย์เลยบัดนี้โอ้
อืม ตรงแม่น้องพิมพ์อีก
ยตรงกันอีกคือเก่า เอฟ ซี เอ้ย
เออ
ตายก็เป็นศูนย์เพิ่นว่าแม่นบ่ครับ เอฟ ซี ว่าโอ้แม่นอีหลีครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่แหละว่าซั่นว่า
เอา
พ่อน้องพิมพ์
น้อย
อ๋อมันก็สิบังเอิญครับ
จังว่า
เรื่องนะครับ
ครับ
อืม
นี่แหละครับก็เป็นมาที่ว่าฝันเห็นหมู่ทั้งหมดทั้งมวลอัน
อืม
อืม
เอา
นี้คือต่องวดนะครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งเดี๋ยวอีกแน่นๆซะก่อนครับผมสิฟันธงให้
คิวๆนะคะ คิวคิวก่อนเออ
อืม
ครับ
อันนี้คือตองวดอะ
อันนี้คือต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ
ต่องวดครับ เอฟซี ครับ
ตองวดก็ตรงกันเนาะค่ะ
ต่องวดก็ตรงกันเลย
ตรงกัน
อืม
โอ
พ่อ้กับแม่น้องพิมพ์นี่ตรงกันให้
ครับอืม ครับผมอ่ะ
ตองวดก็ได้
เบิ่งครับ เอฟ ซี ครับนะจดเอาไว้นะครับ
อื
เอฟซี
ม
บ่ทันกะแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับโอ้สมาคม
ถ้าผู้ใดติดตามทางช่องนะครับบ่ว่าทางเบิกทรัพย์โอปอพารวยพ่อไสว
ครับ
อาจารย์แหล่พารวยนะครับกรุณาติดตามให้ให้จนถึงโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อขอย้ำ
อืม ครับผม
อย่าลังเลกรุณาติดตามจนถึงโค้งสุดท้ายเราจะบ่พลาด
ครับผม
แม่นอีหลีเนาะแต่เฮ็ดมาเนาะ
แม่นแม่นแม่นมาตลอดครับบ่เคยพลาด
แต่ว่า
คือบ่ว่าแต่ความฝันหรือเลขธูปนะครับอันนี้ขอ
มาตลอด
หาเป็นแนวทางสะพานบุญให้คนลองใช้
อืม
เออ
วิจารณญาณในการรับชมเบิ่ง
ครับ
ครับถ้ามักก็ค่อยจัดขัดก็ค่อยผ่าน
ครับผม อืม
คือค่าติดตามบ่ขาดนี่ก็จะน่าจะ
ตี
มีเฮ
อืม มีเฮ
มีเฮครับ
อืม
ตี
<laughs>
มีเฮ
ซอยกันพร้อม
อ่า ตีใส่กันพร้อม ผู้ใดตีได้
ฝันเกี่ยว
บ่ถึกนี่สิโดดน้ำ
จังไดก็ โอ้ บ่ถือสิรดน้ำ
เอาฝันบาน มันต้อง
เอา
ไม่น่าไปโดดแล้วลกแตงแล้ว
เอาไม้หนีดหำวะ เอายางสติ๊กดีดหำไป
คันถือสิมา
บ่ได้
อืม
ล่ำอีกว่าแต่
ดอกครับพี่น้อง
น้ำบกแล้วได้บ่ได้โดด
น้ำบกแล้วต้องหนังสติ๊กดิดหำครับ เอฟ ซี ครับ ยางยืดนะครับเนาะ เอฟ ซี
ลองพิจารณาเบิ่งครับ
คันเลขแตกงวดนี่ก็สิบ่ได้มาล่ำอยู่วัดพระธุดงค์อีก
มาครับ
มา
บ่
เพื่อเอฟซี
แน่ๆเลย
ผมเฮ็ดให้ได้หมด
ครับผม
เพราะว่ามันแม่น้องพิมฝันเห็นเนาะ
เพื่อสายบุญครับเฮ็ดให้ได้หมด
จ้ะ
ก็สิได้มา
ให้เพิ่นมีโชคมี
อืม
อืม
ลาภกัน
ครับ
เฮาก็สิได้เป็นแนวทางสะพานบุญให้คน
ครับ
ครับเฮ็ดให้ได้ครับ
ก็แม่นอันเลขแตกก็สิพ่อได้เอ็นเฮ็ดอันนี่น้ำปูเพิ่นแหน่เฮ็ดสีพ่อได้อัน
เนี่ยครับก็จะได้เฮ็ดสีองค์พระมหาจักรพรรดิครับ
พ่อได้อันนี่
อืม
คันผู้ใดอยากร่วมก็ติดต่อทางอ่าพระอาจารย์เพิ่นเด้อ
ครับ
ค่ะ
เออ
ครับผมติดต่อ
คือว่าแม่น้องพิมเพิ่นฝันเกี่ยว
ผ่าน
จ้ะ
ครับผม
พระพระองค์นี่ละ
ฝันเกี่ยวกับวัดที่นี่
จ้ะ
แม่นครับ
แม่นจ้ะ
คือว่าสร้างขั้นแล้วเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
สร้างมาท่านแล้วครับผม
มื้อนี้ได้มาพ้อกันอยู่วัดพอดี
แม่นครับ
เพิ่นสร้างบ่ทันแล้ว
ครับ
ครับผม
เพิ่นสร้างบ่ทันแล้ว
ก็
เพิ่นยังขาดและขาดขาดหลายอย่างอยู่
ถ้าผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพ ซอยเนตรเพิ่นซอยสี
อืม
ประดับประดานะครับขององค์พระมหาจักรพรรดิ
สี
กระเบื้องก็บ่ทันมีเด้
อืม
ผมก็ขอเป็นอีกทางหนึ่ง
อืม
ที่ว่าซื้อทาง เอฟ ซี สายบุญผู้ใหญ่
โอ
ครับ
ใจดีต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ
้
ครับ
สิบ่
ซอยกันร่วมเฮ็ดร่วมสร้างครับคุณงามความดีสิ่งใดมันดีครับนานๆทีจะมีหล่อพระหนึ่งครั้ง
อืม ค่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตของเฮาได้เฮ็ดครั้งหนึ่งก็ยังดีครับสร้างไว้พี่
เล
แม่นครับ
น้อง
แม่นครับอืม
เลขสิบ่แตกสามตัวซะบ่พอน้องพิมพ์มาอั่น
เออแตกคักๆบาดนี้ อืม อืม
มาฝันเกี่ยวกับพระพระพระมหาจักรพรรดิเนาะวัด
ครับ
นี่ครับเว้าไปขนลุกไปแม่บ่เคยเป็นจังซี่ดิ
พอดี เออ
อืม
งวดนี้ได้สร้างวัดเด้อพ่อน้องพิมพ์สิบ่แตก
มีแต่ผู้ภาพว่า งวดนี้ขอ
เลขอะไรไม่
สาม
ครั้งแรกนะครับ
ค่อยชัดค่ะ
ครั้งแรกคือพ่อน้องพิมพ์ได้รอพระองค์มหาจักรพรรดินะครับ
อื
อืมครับผม
เลขไม่ค่อยชัด
ม
เอฟ ซี ไว้
โอ้ เลขบ่ค่อย เอาไว้นิ่งๆครับอืมนิ่ง
อ่ะนิ่งๆครับ นิ่งๆนะฮะ
เขย่าอยู่
สี่หกแปดค่ะ อายุเพิ่นสะ
ๆ อืม
สามหาเนาะแต่ว่าอายุตอนที่ตายนี่สิบเก้าก็ยี่สิบเนาะ
อืม แงก
ย่างยี่สิบ
แม่นครับ
แงกแงกมาทางนี้หน่อย
เลขทูบห้าสามสาม
เออ โอเคครับผม อืม
เดี๋ยวซุ่ม
เออ ซูม
ซุ่มเข้าใกล้ๆกันค่ะ
เออครับผมเอา อ่า ติดตามไว้บ่ขาดเนาะครับเนาะ อ่า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่แหละเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ จากคุณสริภาครับ จากน้องน้ำตาลนะครับเนาะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ เอฟ ซี ครับ
มาหนึ่งเก้าเนาะตรงกันกับแม่น้องพิมพ์
หนึ่งตรงเป๊ะเลยปั่นว่าน ไม่บรรทัดครับ ตรงเป๊ะเลยครับ เอฟ ซี ครับ
งวดนี้สิได้สร้างวัดนะ
อืม
สามโตวเพราะเพิ่นฝันเป็นครั้งแรกที่เพิ่นฝันเห็นเลขสามโตวบ่ต้องแปล
ครับ แม่นครับ
สี่หกแปด
อืมครับผม
ค่ะคือตัวเน้น
แล้วก็บังเอิญตรงกับอ่าที่ว่าจุดธูปมาก็ตรงกับอายุหมู่ที่ว่า
โอ้
ปัจจุบันนี้คืออายุประมาณนี้
โอ้
มาบอกมาบอกตรงๆเลยเหรอครับพ่อ
แม่น
อืม
น้องพิมพ์
มาบอกตัวเป็นตัวเลขนี่
เดินมาบอกเราตรงๆเลย
ในความฝันก็มาบอกเป็นตัวเลขนี่แหละ
สี่หกแปด
อืม
แม่น
โอ้
ผมในความฝันผมก็ถามอยู่ถามย้ำเอาเป็นจังไดมาจังไดคือได้มาจังซี่เอาบอกนี่แหมกูสิมาบอกเลขบ่ดีบ่ว่าซั่น
อืม อืม
อืม
ผมก็เลยตื่นขึ้นฝันบ่ยาว
ครับ
อืม
ก็นั่งมาคิดด่วนเติบเอ๊ะมันมาลักษณะแบบนี้คืออยากให้ไปเบิ่งผู้เฒ่าอยู่ทางบ้านบ่แม่ฮักนะครับ
อืม
ครับผม
แม่ของเสี่ยวนี่แหละตะกี้ก็พยายามอยู่
อืม อืม อืม
ตะกี้พ่อหยิบยื่นได้เฮาก็ซื้อซิลิแลกอิหยังไปฝากหลานน้อยไปส่องเบิ่งทางผู้เฒ่าทางพุ่นนะครับ
อืม ครับ
ครับ
นี่ครับทั้งหมดทั้งมวล
ตัวเลขชัดเจนนะครับเนาะ
ก็เป็นแนวทางนะครับผม
เอฟซี ครับ
จดทันบ่ค่ะ
แต่ว่าคันมีโชคมีลาภแล้วนี่ก็พ่อน้องพิมพ์ก็สิเฮ็ดสังฆทานไปให้คันแม่นอีหลีนี่
อื
ครับ
ม
นี่ที่ขาดบ่ได้ผมคิดว่าเดะ
ค่ะ
ครับผมสิเฮ็ดสังฆทานไปให้หมออยู่ดอก
มาบอกเป็นโตคือสี่หกแปด
แม่น
เอาค่ะเน้น
โคโลเลยล่ะ
แล้วแต่มักเด้อค่ะ เอฟซีอืมคันมักตัวเลขที่เพิ่นบอกเป็นโตก็เป็นแนวทางค่ะ
แล้วแต่มักเด้อครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับผมลองพิจารณาเบิ่งครับ
แต่ว่าคันความฝันในคลิปนี้นี่ ถ้าถ้าเอาอีหลีนี่คือได้แล้วสี่หกแปด
แม่นครับ แม่น
ค่ะ
ครับ
อืม
ถ้าเอาแบบบ่ตีคัน
ไม่ต้องแปลเลย
อืมบ่ต้องแปล
แม่นแม่น
เอาแบบบ่แปล
เลยครับ อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
เอาแบบ
ก็ต้องลอง
อะอะ
ชัดเจน
ติดตามเบิ่งอีกรอโค้งสุดท้ายนะครับ
แม่น ค่ะ
ลองเดี๋ยวให้ผมเน้นๆว่ามันสิเกี่ยวข้องกับตัวนี้บ่
อืม
อืม
ค่อยค่อยค่อย confirm นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าคันบอกไปว่าเน้นตัวนี้เกิดว่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นมีทุนหน่อยไปลงทุนก่อนเห็นลอตเตอรี่มันก็ใบละหลายบาทเนาะ
อืมอืม ครับผมอืม
ค่ะ
ไปลงหยิบมาก่อนทางใบรุ่นอยากได้ตัวงามๆมันก็สิบ่ได้นะ
แม่น
ค่ะหา
ครับ
แม่น
ฝันอีกฟังไปเรื่อยๆ
จดไว้ครับจดไว้แคปหน้าจอไว้ครับอย่าลืมเด็ดขาดพี่น้องนี่ครับผมทั้งหมดทั้งมวล
ค่ะ
ครับ อ่า ขอเบอร์พ่อน้องพิมพ์ไว้หน่อยครับผม
อ่า
ค่ะโทรถามเอาก็ได้เด้อค่ะ
ครับ โทรถามพ่อน้องพิมพ์เลยก็ได้ครับ
อืมอา
เขียนใส่นี่บ่ครับคือบอกเลยบ่
บอกบอกเลยครับ
บอกเลยค่ะ
บอก
อืมบอกเลย
บอก
เลยครับผม
ครับเนาะ
โลดค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เลยครับเด้อศูนย์หกสอง
อืม ศูนย์หกสอง
สี่แปดหนึ่ง
สี่แปดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหกแปดครับ
เก้าเจ็ดหกแปด นะครับ แล้ว เอ้าหกแปดจั่งใดคือตรงกันกับอันเลขตัวนี้
ย้ำครับ ศูนย์หกสองครับย้ำเด้อ
อืม อืม
สี่แปดหนึ่งเก้าเจ็ดหกแปดครับ
ครับ เก้าเจ็ดหกแปด
อืม
ครับผมกันยังไงก็ลองโทรถามเบิ้งครับพี่น้อง
นะครับผม ครับ เบอร์โทรก็ตรงกันไง หกแปด เนี่ย
อืม เบอร์โทรก็ตรงกันกับเลขพอดีครับ เอฟ ซี
ครับ
อืม ครับสวัสดี
ครับ
ขอให้มีโชคมีหมานเด้อพี่น้อง
ครับสวัสดีครับครับ
เอฟ ซี สายบุญทุกท่านครับ
ครับผม
ขอให้มีโชคมีลาภ
นี่ก็คือเป็นแนวทางของพ่อน้องพิมพ์นะครับเนาะ เพิ่นฝันมาแปลกๆนะครับเนาะ ฝันมาหมู่มาบอกหวยบอกเลขเพิ่นเอาไว้ แล้วก็เพิ่นมาจุดธูปกับเข้ากันกับเลขความฝันของเพิ่นนะครับเด้อ เลขอายุของอ่าหมู่เพิ่นผู้เพิ่นตายนะครับเนาะ มาบอกเลขเมื่อคืนนี้นะครับเนาะ อ่า ส่วนเพิ่นตายตอนอายุสิบเก้าปี ย่างเข้ายี่สิบครับ เอฟ ซี เฮาก็สิจะอ่าตัดหนึ่งบ่ต้องตัดดอกครับ กลับไปกลับมาสับไปสับมาเองเด้อครับ เอฟ ซี ครับ ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ของพ่อไสวพารวยจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดียามงามครับ